อาจารย์มาศคะ ทำไมคอร์ติซอลสูงถึงทำให้ผิวพังคะ
เหตุผลเพราะว่าคอร์ติซอลเนี่ยเป็นหนึ่งในฮอร์โมนตัวเดียวที่อยู่ในกลุ่มของฮอร์โมนทำลายล้างร่างกายครับฮอร์โมนในร่างกายของเราเนี่ยมันมีสองฝั่งเนาะเหมือนเราดูหนังเนี่ยมันก็จะมีฝั่งพระเอกแล้วก็ฝั่งผู้ร้ายงั้นหนังที่มันสนุกเนี่ยมันต้องมีทั้งผู้ดีและผู้ร้ายใช่ไหมครับในส่วนของคอร์ติซอลเป็นฮอร์โมนในฝั่งร้ายนะครับซึ่งต้องมีแต่ฝั่งที่ดีต้องมีมากกว่าถ้าเมื่อไหร่ฝั่งที่ร้ายมีมากกว่ามันจะเป็นการทำลายล้างการทำลายล้างในที่นี้คือมันทำลายล้างโปรตีนในร่างกายซึ่งโปรตีนในร่างกายของเราเนี่ยนะครับไม่ใช่มีแค่กล้ามเนื้ออย่างเดียวเท่านั้นแต่ผิวพรรณของเราก็ถูกทำลายไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเวลาที่เรามีความเครียดคอร์ติซอลที่สูงมากขึ้นเนี่ยเราก็จะโทรมครับผิวก็จะแห้งเหี่ยวดำคล้ำง่ายผอมลงกล้ามเนื้อลีบสมรรถภาพในร่างกายลดลงนะครับในขณะเดียวกันคนบางคนที่ปรับตัวได้ไอ้เจ้าฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการสะสมไขมันเพิ่มขึ้นครับทำให้อ้วนทำให้เป็นเบาหวานไขมันความดันนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นเจ้าคอร์ติซอลเนี่ยนะครับมันต้องมีแต่เราต้องควบคุมไม่ให้มันมากเกินไปหรือว่ามันพังจนกระทั่งมันน้อยเกินไปเพราะทั้งสองสภาวะส่งผลเสียต่อร่างกายด้วยเช่นเดียวกันครับ